สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมจักรพันธ์ยมจินดา
และดิฉันปัจจรีสนสินพงศ์ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสนามเป้าข่าวเที่ยงครับ
วันนี้นะคะมีบันเทิงมื้อเที่ยงต้องบอกว่าจานร้อนทีเดียวนะคะเนื่องจากว่ามีกระแสข่าวมาว่านางเอกสาวสวยคุณแพนเค้กเลิกกับคุณเวียเป็นที่เรียบร้อยแล้วเท็จจริงประการใดเดี๋ยววันนี้คุณเอิร์กพรหมพรจะต่อสายพูดคุยสดๆกับคุณแม่ของน้องแพนเค้กต้องติดตามนะคะ
และวันนี้นะครับขอต้อนรับน้องๆจากภาควิชานิเทศศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาจังหวัดชลบุรีที่มาเยี่ยมชมการออกอากาศรายการของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้อนรับน้องๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ
ค่ะอบอุ่นทีเดียวสตูดิโอของเราในวันนี้
ครับ
นะคะแล้วก็เช่นเคยนะคะคุณผู้ชมสามารถร่วมส่ง SMS แสดงความคิดเห็นหรือว่าจะแจ้งข่าวด่วนเข้ามาก็ได้ที่ 4552006 ค่ะ
ฮอตไลน์สายเศรษฐกิจวันนี้คุณณการเลาหะวิไลบก.หนังสือพิมพ์โพสต์ทูเดย์จะพูดถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน
ค่ะ
ซึ่งจะมีทั้งหมด5เส้นทางเส้นทางใดบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามกัน
ใช่ค่ะส่วนประเด็นอื่นๆวันนี้มีอะไรบ้างไปติดตามกันค่ะ
ศาลกัมพูชายอมเลื่อนตัดสินคดี7คนไทยชี้ชะตาบ่าย 2 โมงวันนี้ เร่งออกมาตรการควบคุมความปลอดภัยปืนอัดลมเลเซอร์ของเล่นอันตราย เคลื่อนย้ายศพ3วีรบุรุษชายแดนใต้กลับบำเพ็ญกุศลบ้านเกิดแล้วหลังปูนบำเหน็จ9ชั้นยศ เศรษฐกิจคิดไม่ถึงกับธุรกิจขายกระต่ายสัตว์เลี้ยงสุดฮอตแห่งปี บันเทิงมื้อเที่ยงสัมภาษณ์สดแพนเค้กเขมนิจเปิดใจเคลียร์ชัดสัมพันธ์แพนเวียในสนามเป้าข่าวเที่ยง
ความคืบหน้าล่าสุดกรณี7คนไทยถูกจับที่เขมร
ค่ะ
ล่าสุดมีข่าวว่าศาลจะ
ค่ะ
พิจารณาตัดสินบ่ายวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเห็นว่าเลื่อนขึ้นมาแล้วนะคะจากที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะตัดสินคดีกันในวันที่1 กุมภาพันธ์ 2554 แต่ว่าทางรัฐบาลนะคะหลายฝ่ายก็พูดว่าไม่ได้เร่งทางกัมพูชาแต่อาจจะช้าเกินไปสำหรับคนไทยที่ยังติดอยู่ที่นั่นนะคะ ซึ่งความคืบหน้านะคะหลังจากช่วยเหลือคนไทยออกมา6คนแล้วก็คือเหลืออยู่ในส่วนของคุณวีระสมความคิดเพียงคนเดียวสำหรับการพิจารณาคดีของ7คนไทยศาลกัมพูชาที่เคยมีมตินะคะว่าจะตัดสินคดีในวันที่1 กุมภาพันธ์ล่าสุดค่ะคุณชวนนท์อินทรโกมารสุตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะถึงกรณีว่ามีข่าวว่าศาลกัมพูชาจะเลื่อนการตัดสินคดี7คนไทยเป็นเวลา 14 นาฬิกาในวันนี้โดยระบุว่าจะแถลงเองที่กระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะเนื่องจากหลายคนก็สอบถามเข้ามาจำนวนมากแต่ก็ยอมรับว่าศาลกัมพูชาติดต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปพบที่ศาลวันนี้ก็อาจจะมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้น นะคะทั้งนี้ค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณณัฐพรโตประยูรที่ปรึกษาด้านกฎหมายชาวไทยก็ได้เปิดเผยว่าทนายได้เดินทางไปยังสถานทูตไทยในกรุงพนมเปญเพื่อพบกับ6คนไทยแล้วก็ให้เซ็นหนังสือเพื่อขอศาลเขมรให้เลื่อนตัดสินคดีเร็วขึ้นโดย5คนก็เซ็นในหนังสือนะคะมีอยู่2ท่านไม่ได้เซ็นก็คือคุณราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ซึ่งไม่ได้เซ็นอีกท่านก็คือคุณวีระสมความคิดซึ่งยังไม่ได้ประกันตัวนั่นเองก็คาดว่าการตัดสินคดีที่ว่าเป็นไปได้ว่าจะเป็นวันนี้ก็จะตัดสินในส่วนของ5คนเท่านั้น
ครับ
ค่ะ
และผลการตัดสินจะหมู่จะจ่า
ค่ะ
ติดตามได้จากข่าวช่วงต่างๆของททบ 5 ในวันนี้
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามอันตรายจากเรื่องของปืนอัดลมและก็ปืนเลเซอร์นะครับ
ค่ะ
ว่ากันว่าทำให้ถึงกับตาบอดได้เลยทีเดียวพักกันสักครู่ก่อนครับ